สำหรับวีดีโอในตอนนี้จะมาเติมสีสันให้กับท้องฟ้า ซึ่งผมสร้างสรรค์ว่าเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตก ดังนั้นท้องฟ้าจะต้องมีสีที่สวยงาม ก่อนเริ่มการเติมสีให้คลิกหนึ่งครั้งที่ลูกศรที่ด้านบนของแผงสวอตเพื่อยุบแผงและทำเช่นเดียวกันกับแผง Adobe Color Theme หรือคุณสามารถปิดได้โดยคลิกที่ X ที่ด้านบนของแผง ผมจะปิดมันเพราะผมไม่ต้องการใช้มันอีกต่อไป ตอนนี้คลิกเลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ประกอบเป็นส่วนของท้องฟ้า แล้วไปที่แถบเครื่องมือของคุณเพื่อเลือกเครื่องมือไล่โทนสี คุณยังสามารถเข้าถึงเครื่องมือไล่โทนสีได้ด้วยการกดตัวอักษร G บนแป้นพิมพ์ของคุณหากต้องการเข้าถึงตัวเลือกเครื่องมือไล่ระดับสี ให้กลับไปที่แผงคุณสมบัติแล้วเลื่อนลงไปที่ตัวเลือกการไล่ระดับสี จากที่นี่คุณจะสามารถใช้และแก้ไขการไล่ระดับสีได้สามแบบ คือแบบเส้นตรง แบบเรเดียน หรือแบบอิสระได้ ผมจะเลือกตัวเลือกการไล่ระดับสีแบบอิสระ การไล่ระดับสีแบบอิสระเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการใช้หลายสีในการเติมสี หลังจากเลือกประเภทการไล่ระดับสี ชุดการหยุดสีหรือ Color Stop จะปรากฏขึ้นภายในองค์ประกอบกราฟิกที่คุณเลือก จำนวนและสีของชุดการหยุดสีเหล่านั้นอาจแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับงานศิลปะในเอกสารของคุณ ตอนนี้มาปรับแต่งที่แต่ละจุดของการหยุดสีกัน คุณสามารถเปลี่ยนสีของการหยุดสีได้ด้วยการดับเบิลคลิกเพื่อให้ตัวเลือกสีต่างๆ ปรากฏขึ้นในแผงจากที่นี่คุณยังสามารถเปลี่ยนการตั้งค่าความโปร่งใสเพื่อสร้างการไล่ระดับสีที่นุ่มนวลขึ้น และสามารถปรับการแพร่กระจายของสีเฉพาะสีนั้นได้อีกด้วย และเมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วให้คลิกออกไป คุณยังสามารถตั้งค่าสีของตัวหยุดสีโดยคลิกที่สี จากนั้นไปที่แผงคุณสมบัติ และคลิกที่เติมสี หรือหากต้องการลบจุดหยุดสีใดก็ให้คลิกเลือกที่จุดหยุดสีนั้น และกด Backspace หรือ Delete หรือเพียงแค่คลิกแล้วเลือกจุดหยุดสีออกไปจากอาร์ตบอร์ด หากต้องการเพิ่มจุดสีใหม่ให้คลิกภายในขอบเขตของงานศิลปะที่เลือก หากต้องการย้ายจุดหยุดสี ให้คลิกค้างไว้และลากจุดสีไปยังส่วนที่ต้องการ หากต้องการเปลี่ยนสีของจุดสีมากกว่าหนึ่งจุดในแต่ละครั้ง ให้กดปุ่มชิปค้างไว้และคลิกที่ตัวหยุดสีทุกตัวที่คุณต้องการแก้ไข จากนั้นไปคลิกเลือกสีในแผงคุณสมบัติเพื่อปรับสีสำหรับสีทั้งหมดได้ในคลิกเดียว และจากการไล่ระดับสีนี้ผมได้สร้างเอฟเฟกต์สีให้กับพระอาทิตย์ตกที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจกับการเติมสีไล่ระดับ คุณสามารถที่จะกลับไปที่แผงคุณสมบัติและเลือกแก้ไขเพื่อแก้ไขการไล่ระดับสีของคุณได้ทุกเมื่อ